สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาเจาะตัวอย่าง The Boys Season 4 กันดีกว่านั่นเอง ในตัวอย่างนี้เองเนี่ยก็นับได้ว่าเป็นตัวอย่างเต็มแล้วล่ะครับ เป็น Official Trailer แล้ว ก่อนหน้านี้เองเนี่ยมันก็มีออกมาให้เราดูเหมือนกัน แต่เรียกได้ว่ามันเหมือนเป็น teaser ซะมากกว่าเนาะ เพราะเราจะยังไม่ได้เห็นรายละเอียด ยังไม่ได้เห็นอะไรต่างๆ ในตัวของซีรีส์มากเท่าไหร่ครับ แต่ในคราวนี้เองเนี่ยมาละ trailer แบบเต็มๆเลย ดูเหมือนว่าเราจะได้เห็นเค้าโครงเรื่องแล้วว่าในซีซั่น4นี้จะเป็นยังไงบ้าง และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ว่าในตัวอย่างใหม่ของ The Boys ซีซั่นที่ 4 นี้นั้น เราจะได้รู้อะไรจากตัวอย่างบ้าง เริ่มกันที่อย่างแรกเลยครับ เปิดตัวอย่างมาเนี่ยก็จะเป็นเสียงของบุชเชอร์ที่ตัวของเขานั้นกำลังมาขอร้องทีม The Boys อีกครั้งให้กลับมารวมทีมกัน ณ ตอนนี้จากผลกระทบจากซีซั่นที่แล้วที่ตัวของบุชเชอร์ได้ใช้ Temp V หรือว่า Compound V แบบชั่วคราว ไปเยอะมากจนร่างกายเนี่ยรับไม่ไหว นั่นทำให้บุชเชอร์นั้นกำลังจะตายครับ ตัวของบุชเชอร์ได้บอกว่าเมื่อเขามองกลับไปในชีวิต ตัวของเขาได้เห็นแต่ความวุ่นวายที่เขาได้สร้างขึ้น และเขาไม่มีเวลาที่จะมาแก้ไขทุกอย่างได้แล้ว แต่ตัวของเขาทำสิ่งหนึ่งให้ถูกต้องได้ ด้วยเวลาที่เขามีเหลืออยู่ แต่เขาไม่สามารถทำมันคนเดียวได้ และสิ่งนั้นก็คงจะเป็นการฆ่า Homelander นั่นเอง หรือไม่ถ้าไม่ใช่การฆ่า Homelander เนี่ยก็คงจะเป็นการนำตัวไรอันกลับมา ให้อยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง หรือไม่ก็เป็นการทำลายซุปทั้งหมดบนโลกใบนี้ไปเลยนะครับ ผมคิดว่าก็มีความเป็นไปได้หลักๆ อยู่ 3 อย่างนั่นแหละ แต่แบบว่าถ้าให้เดากันแบบในทางที่ดีก็คงจะเป็นการเอาไรอันกลับมา ให้อยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องไม่ใช่ไปหลงเชื่อ Homelander เพราะในตอนที่เขาบอกว่าเขาไม่มีเวลาจะไปแก้ไขมันเนี่ย ฉากที่มันย้อนกลับไปก็จะเป็นฉากตอนที่ไรอันนั้นเลือกที่จะไปอยู่กับ Homelander ไม่ได้เลือกที่จะอยู่กับบุชเชอร์แล้วจากนั้นก็จะมีช็อตที่บุชเชอร์เนี่ยยืนจ้องๆอยู่แล้วจะเห็นเส้นเลือดของเขาเนี่ยเหมือนค่อยๆหายไปนะครับผมจากที่มันตึงขึ้นมาตรงหน้าผากของเขา ตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นผลจาก Compound V ชั่วคราวที่เขาได้ใช้ไป และทำให้ร่างกายของเขากำลังจะตาย แล้วก็ต่อจากนั้นก็จะมีช็อตที่ Homelander นั่งอยู่ที่บ้านของเขานะครับก็นั่งชิลๆอยู่ แล้วก็ตัดมาที่ฝั่งของทีม The Boys นะครับผมก็สมาชิกเหมือนเดิมเลยนะครับก็จะมีตัวของฮิวอี้ตัวของคิมิโกะตัวของ MM แล้วก็ตัวของ Starlight แต่ในช็อตนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวของเฟรนชี่นั้นหายไปไหน เพราะว่าช็อตรวมตัวตรงนี้ไม่มีเฟรนชี่อยู่นะครับ แต่ในระหว่างตัวอย่างเนี่ยเราก็จะเห็นตัวของเฟรนชี่ด้วยเหมือนกัน แค่เขาอะไม่ได้อยู่ในช็อตรวมตัวตรงนี้ จากนั้นก็จะตัดไปที่ฝั่งของ Homelander ที่ดูเหมือนว่าตัวของเขานั้นกำลังปราศรัยอยู่บนเวที หรือทำอะไรสักอย่างอยู่ในตรงนี้เองเนี่ยก็จะมีทีมผู้สนับสนุนของเขามาเต็มเลยนะครับผมส่วนในช็อตมุมสูงเราจะได้เห็นว่าทางด้านซ้ายเนี่ยก็มีการกั้นโซนเป็นโซนที่ต่อต้าน Homelander มาด้วยเหมือนกัน เป็นผู้สนับสนุนสตาร์ไลท์นะครับผมตรงนี้ก็เป็นการโชว์ว่าเหมือนอเมริกาเนี่ยได้ถูกแบ่งเป็น2ซีกเลย ก็คือฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานั่นเองครับตรงนี้ก็ล้อไปกับโลกความเป็นจริง แล้วก็สถานการณ์ความเป็นจริงที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในอเมริกาด้วยเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นช็อตที่ผู้ชุมนุมทั้งสองฝ่ายเนี่ยเข้าปะทะกันนะครับผมแล้วจากนั้นก็จะมีเสียง Homelander พูดขึ้นมาในระหว่างนั้นด้วยว่า ประเทศนี้เนี่ย มันพังทลายเกินกว่าที่จะซ่อมได้แล้ว แต่พวกเราจะช่วยมันไว้ แล้วจากนั้นก็จะมีช็อตที่ Homelander เนี่ยฆ่าใครบางคนนะครับผม โดยก็จะมีเสียงบรรยายขึ้นมาว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย เราจะต้องทำสิ่งที่แย่มากๆ แต่เพื่อความดีที่ยิ่งใหญ่กว่า แล้วก็จะมีช็อตที่เราจะได้เห็นทีมฮีโร่ของฝั่งของ Homelander เนี่ยปรากฏตัวออกมานะครับ ซึ่งเราจะเห็น 2 ตัวละครที่เป็นหน้าใหม่นั่นก็คือ Sister Sage แล้วก็ตัวของ Firecracker ส่วนตัวของ The Deep แล้วก็ตัวของ A-Train ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ตัวของ Black Noir เนี่ยก็ดูจะกลับมาด้วยนะครับ Black Noir เนี่ยดูเหมือนว่าจะถูก Homelander ฆ่าไปในซีซั่นที่แล้วนะครับผมแต่เขากลับมาได้ ซึ่งตรงนี้เองอ่ะจริงๆแล้ว Black Noir เคยถูกจัดการมาก่อนแล้วโดยตัวของ Soldier Boy ก็ไม่รู้ว่ากลับมาเนี่ยจะเป็นคนเดิมหรือเปล่า หรือว่าจะเอาคนใหม่มาใส่ชุดของ Black Noir แทน อันนี้เดี๋ยวคงต้องรอดูกัน ส่วนตัวของ Firecracker นั้นเป็นตัวละครใหม่ที่ไม่ได้มีใน comic นะครับผมถูกสร้างขึ้นมาเพื่อซีรีส์โดยเฉพาะ พลังของเธอในตอนนี้เนี่ยจากที่คนเขาคาดกันมาแล้วก็ที่มันเปิดเผยมาเนี่ยก็จะเป็นคนที่แม่นปืนมากๆ แล้วก็มีพลังหูทิพย์ครับ ได้ยินแบบสิ่งต่างๆ ได้ละเอียดแล้วก็ไกลมากๆ อันนี้คือพลังของ Firecracker แต่เขาก็มีการคาดการณ์เอาไว้ว่าอาจจะมีพลังอะไรเกี่ยวกับระเบิดเกี่ยวกับพลุอะไรแบบนี้ได้ ก็อาจจะคล้ายๆกับแกมบิดใน X-Men หรือเปล่าตรงนี้เองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะครับแล้วก็ตัวของ Sister Sage เองเนี่ยนะครับผมจะเป็นตัวของฮีโร่ที่อาจจะไม่ได้มีพลังในการต่อสู้เท่าไหร่ แต่จะเป็นเหมือนคนที่คอยมาแนะนำ Homelander และพลังเนี่ยแฟนๆก็คาดการณ์กันเอาไว้ว่า อาจจะมีการมองเห็นอนาคตได้อะไรแบบนี้นะครับผมน่าจะเป็นประมาณนั้น แต่ตรงนี้เองก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าทั้ง 2 ตัวละครนี้เลยอ่ะไม่ว่าจะเป็น Sister Sage หรือว่าตัวของ Firecracker ก็ล้วนแล้วแต่เป็นตัวละครใหม่ที่เพิ่งสร้างมาเพื่อซีรีส์เท่านั้นไม่ได้มีใน comic จากนั้นนะครับผมก็จะมีเสียงว่า Homelander เนี่ยได้บอกกับทุกคนหรือบอกกับใครบางคนที่เป็นสมาชิกของทีม The Seven เนี่ยแหละ ว่าตัวของพวกเขาเนี่ยจะไม่ใช่เหล่าดาราคนดังที่มีคนรักอีกต่อไปแล้ว แต่พวกเขานั้นจะกลายเป็นพระเจ้าผู้โกรธเกรี้ยว ไหนลองโชว์ความโกรธให้ดูหน่อย แล้วจากนั้นนะครับผมก็จะเป็นช็อตที่ทีม The Seven เนี่ยลงมือจัดการคนนั่นเองมี The Deep นั้นฟาดหัวคนกระจุยเลยนะครับ แล้วก็มีช็อตที่ Firecracker นั้นเตะใครบางคนอยู่ รวมไปถึงมีช็อตที่ตัวของ Ashley นั้นปรากฏตัวออกมา แล้วก็มีช็อตที่น่าสนใจอีกช็อตหนึ่งนะครับ นั่นก็คือช็อตที่ตัวละครอย่าง Gen V เนี่ยจะได้เดินทางเข้ามาพบกับ The Seven นั่นเอง นั่นก็คือตัวของแซมแล้วก็ตัวของเคททั้ง 2 ตัวละครนี้เป็นตัวละครสำคัญจากซีรีส์ Gen V นะครับ แล้วก็หากใครดู The Boys ซีซั่น1 2 3 มา แล้วยังไม่ได้ดู Gen V เนี่ยก็แนะนำให้ไปดู Gen V ก่อนเลย เพราะว่า Gen V นั้นจะทำหน้าที่เป็นเหมือนซีซั่น 3.5 ของ The Boys นะครับผม แบบเนื้อเรื่องของ The Boys ซีซั่น4เนี่ยไม่ได้ต่อจาก 3 โดยตรงนะครับผม แต่จะมี Gen V เนี่ยมาคั่นก่อน เพราะฉะนั้นต้องไปดู Gen V ครับ และ Gen V เนี่ยจะส่งผลสำคัญต่อเรื่องราวนี้เป็นอย่างมาก ต่อจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นช็อตที่ตัวของ Butcher นั้นคุยกับใครบางคนที่ต้องการตัวของเขาให้ไปจัดการกับพวกฮีโร่อยู่ ตอนนี้โลกนั้นกำลังล่มสลายแล้วฮีโร่นั้นกำลังแบบบ้าคลั่งออกมา พวกเราต้องการคนแบบนายบิลลี่ก่อนที่พวกฮีโร่จะจับพวกเรามาฆ่า แล้วก็จะมีช็อตที่ Homelander นั้นฆ่าใครบางคนนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่รู้ว่าใครเหมือนกัน ต่อจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นช็อตที่บิลลี่นั้นได้เดินทางไปเจอกับอะไรบางอย่างที่น่าสนใจมากๆ และสิ่งนั้นก็คือ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในซีรีส์ Gen V ครับผลผลิตจากการทดลองของ Godolkin University นั่นก็คือไวรัสที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเอาไว้ฆ่าเหล่าซุปโดยเฉพาะ อันนี้ท่านผู้ชมก็ลองไปดูฉบับเต็มกันใน Gen V ได้นะครับผมแล้วจากนั้นเองเนี่ยบิลลี่ก็ได้เอาเรื่องนี้มาเล่าให้กับทีม The Boys ได้ฟัง แต่ Starlight ดูจะไม่เห็นด้วยนั่นเอง นี่แกแบบสิ้นหวังอะไรขนาดนั้น แต่ตัวของบิลลี่ก็สวนกลับมาว่าใช่ตอนนี้พวกเราโคตรสิ้นหวังเลย แล้วจากนั้นก็จะเป็นฉากแอคชั่นเข้ามาแล้วล่ะครับ ซึ่งในช็อตนี้เองเนี่ยเราจะได้เห็นหน้าของมาเธอร์มิลแบบเต็มๆและเราก็จะเห็นได้เลยว่ามันเปลี่ยนไปเป็นอย่างมากนะครับผม 1. ผอมลงสุดๆนะครับ แล้วก็ 2 โกนหนวดโกนเคราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลายๆคนตอนแรกดูเนี่ยอาจจะคิดว่าเป็นคนละคนกันหรือเปล่า มีการ recast อะไรกันหรือเปล่าเนี่ย แต่จริงๆไม่ใช่นะครับผมเป็นนักแสดงคนเดิมนั่นเองครับ นั่นก็คือตัวของลาสอลองโซ แต่แค่ตัวของเขาเนี่ยผอมลงเป็นอย่างมาก แล้วก็โกนหนวดโกนเคราออก อาจจะเป็นบทหรือเปล่า มาเธอร์มิลอาจจะกำลังป่วยหนักอยู่ก็ได้ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงนะครับผม แต่เอาเป็นว่ามันคือนักแสดงคนเดิม แค่เปลี่ยนไปเยอะมากๆ ต่อจากนั้นก็จะมีช็อตที่แบ็กนัวนั้นเข้ามาสู้กับทางฝั่งของบูชเชอร์นะครับผม ซึ่งแบ็กนัวเนี่ยก็ยังดูแข็งแกร่งมีพลังเหนือมนุษย์เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็จะมีช็อตที่ไฟแครกเกอร์นั้นได้ประกาศผ่านทางทีวีว่านี่เป็นเหมือนสงครามแบบ Biblical War ก็คือเป็นสงครามแบบศักดิ์สิทธิ์แล้วอะเป็นการต่อสู้ระหว่างความดีกับความเลว และเขาขอประกาศให้เกิดการล่าเหล่าผู้สนับสนุน Starlight ตรงนี้ก็โชว์ให้เห็นเลยว่าสังคมนั้นถูกแบ่งแยกเป็นอย่างมาก และทีมผู้สนับสนุนทางฝั่งของ Homelander เนี่ยก็น่าจะมีเยอะมากๆด้วยเช่นกัน แล้วจากนั้นก็จะเป็นช็อตการต่อสู้นะครับผมที่ต่อสู้กันอย่างเมามันมากๆ แต่จุดที่น่าสนใจก็คือ นอกจากจะมีซุปตัวใหม่ซุปอะไรโผล่มาสู้แล้วถูกไหมจะมีการทดลองที่เอา Compound V เนี่ยไปใส่กับไก่ด้วยนั่นเองครับ และทำให้ไก่เนี่ยคงกระพันสุดๆ พวกแก๊งของบูชเชอร์เนี่ยระดมยิงใส่ไก่ไก่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมตรงนี้เองอาจจะเป็นสถานที่ในการทดลองไวรัสที่จะมีผลต่อสิ่งมีชีวิตที่มี Compound V อยู่ในร่างกาย เพราะต่อจากนั้นเองเนี่ยก็จะมีช็อตที่เอเทรนนั้นดูจะกลับตัวนะ แล้วก็จะมีห้องที่เต็มไปด้วยศพเต็มไปหมดเลยที่ตัวของ Starlight ไปเจออาจจะเป็นห้องที่ทดลองให้คนเนี่ยเอามาติดเชื้อละว่าเชื้อไวรัสนี้มันเป็นยังไงอะไรยังไงบ้าง ก็จะมีช็อตการต่อสู้กับพวกฮีโร่นะครับผมที่มีตัวของคิมิโกะเนี่ยสู้กับซุปอยู่คนหนึ่งเอาขวานไปจามหัวแล้วเลือดของซุปคนนั้นกลายเป็นฟองสบู่กระจุยออกมา มีช็อตที่ไฟเออร์แคคเกอร์นั้นยิงปืนของเธอเนี่ยจัดการการ์ดคนหนึ่งนะครับแล้วก็มีช็อตที่บูชเชอร์นั้นกำลังสู้กับเอซิเคียวที่มีพลังเหมือนกับทางฝั่งของมิสเตอร์แฟนตาสติกก็คือพลังยืดได้โดยเขากำลังยื่นมือมาจัดการกับบูชเชอร์แต่บูชเชอร์นั้นก็ใช้ถังดับเพลิงเนี่ยพ่นใส่สวนกลับไป รวมไปถึงมีฉากไรอันนั้นได้ลงมือฆ่าคนด้วยนะครับผมแล้วจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นช็อตที่ทีม The Boys ของเราเนี่ยต้องต่อสู้กับสัตว์ที่ดูเหมือนว่าจะได้รับ Compound V เข้าไป และติดเชื้อไวรัสที่จะฆ่าซุปนี้เป็นสัตว์ที่มีพลังพิเศษแถมบ้าคลั่งอีกต่างหากก็สู้กันเลือดกระจุยกระจายสุดๆไปเลยแล้วก็จะมีช็อตที่วิกตอเรียนิวแมนเนี่ยปรากฏตัวออกมาด้วยนะครับผมแล้วก็มีโรงเชือดที่เป็นคนเนี่ยกำลังเลื่อยขาของซุปที่ติดเชื้อจนเสียชีวิตอยู่เห็นได้จากขาของซุปเลยว่าซุปคนนี้ติดเชื้อไวรัสอย่างแน่นอนแล้วก็จะมีช็อตที่ Homelander นั้นขำออกมาครับแต่ในช็อตนี้ก็น่าสนใจมากๆเพราะว่าเบื้องหลังของ Homelander เนี่ยเป็นเหมือนพวกนักวิจัยด็อกเตอร์นักวิทยาศาสตร์ต่างๆนั่นแปลว่า Homelander นั้นต้องค้นพบแลบที่มีการสร้างไวรัสขึ้นมาเพื่อจัดการซุปและตัวอย่างของ The Boys Season 4 ก็ได้จบลงนะครับและนี่ก็เป็นการวิเคราะห์ตัวอย่างของ The Boys Season 4 ฉบับเต็มท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับผมเนี่ยบอกเลยว่าโคตรแห่งโคตรน่าดูนะครับผมกำหนดฉายเนี่ยอยู่ที่ช่วงวันที่ 13 เดือนมิถุนายนนะครับก็รอติดตามรับชมรับฟังกันได้ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Comic World Daily หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ